หมึกอิงอ่านนิยายรักวัยรุ่นเรื่อง สุดปลายฝัน ผลงานของนักเขียน นามปากกามีนาคม ฝากผลงานไว้4เรื่องในแอป Read อะไร ท่านผู้ฟังสามารถกดตามลิงก์ไปให้กำลังใจ และรับชมผลงานเรื่องอื่นๆของนักเขียนได้ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ ตอนที่ 35 บทที่ 30 เป็นแฟนกันนะ ฮะเฮียน่านโกรธอะไรฝันหรือเปล่าคะ เพราะกลัวว่าตัวเองจะทำอะไรไม่ถูกไปมากกว่านี้ ฉันจึงหาเรื่องชวนคุย ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ ก็ช่วงนี้เฮียน่านทำตัวห่างเหินกับฝันแปลกๆ ไม่ได้โกรธหรอก เฮียแค่น้อยใจ คะ เขาน้อยใจฉันอยู่จริงๆด้วย ก็ฝันจะไปอยู่ห่างเฮียตั้งไกล น้ำเสียงฟังดูน้อยใจตามที่พูดสุดๆ ฉันจะพูดอะไรต่อดีละเนี่ย ระยะทางก็ไกล ตัวก็ไกล แถมใจก็ไกลกัน ที่นั่นคงมีหนุ่มๆมาจีบฝันเยอะแยะ แบบนี้จะไม่ให้เฮียหวั่นได้ไง อยู่ๆก็พูดอะไรของเขาเนี่ย เพราะรักหรือเกิน เพราะรักจึงรอ ไม่รักไม่รอให้ใจไหวหวั่น เพราะรักถึงกลัว เพราะรู้ว่าไกล เผื่อเธอพบใครก็อาจลืมฉัน เพลงที่เขาเปิดยังคงบรรเลงต่อไป เฮียน่าน ไม่รู้ตัวเลยว่าเรียกชื่อเขาไปทำไม หืม พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ ก็พูดสิ่งที่รู้สึกอยู่ไง เฮียทั้งห่วงแล้วก็ห่วงฝัน ไม่อยากให้ไปอยู่ไกลหูไกลตาเฮียแบบนี้เลย ทั้งน้ำเสียงและแววตาของเขาไม่ได้ดูล้อเล่นเลยสักนิด เพราะแบบนั้นหัวใจของฉันมันถึงได้เต้นดังโครมครามขึ้นมา ตึกตึก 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 เราสบตากันอยู่เนิ่นนาน ฉันอยากจะมุดหน้าหนี แต่สายตาคู่นั้นก็ตรึงฉันเอาไว้ เหมือนมนต์สะกด เฮียน่านโน้มใบหน้าลงมาใกล้ โดยที่ฉันไม่ทันรู้ตัว ริมฝีปากนุ่มหยุ่นก็ประทับจูบลงมา ฉันเบิกตากว้าง เพราะความตกใจ เฮียน่านค่อยๆผละออกไป แล้วสบตาฉันนิ่ง เหมือนค้นหาอะไรบางอย่างอยู่ สักพัก รอยยิ้มหวานละมุนก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ทั้งที่สมองบอกว่าควรผลักเขาออกไป ทั้งที่ควรถอยหนี แต่ฉันกลับเอาแต่นั่งนิ่ง เพราะหัวใจมันบอกให้ทำแบบนี้ เฮียชอบฝัน เราเป็นแฟนกันนะ คะ ฉันต้องทบทวนคำพูดนั่นอยู่หลายวินาที เฮียน่านบอกว่าชอบฉัน และกำลังขอฉันเป็นแฟนอยู่ สถานการณ์แบบนี้มันคืออะไรกัน มึนงงไปหมดแล้ว เฮียน่านยกมือหนามาประคองใบหน้าของฉัน แล้วทวงถามคำตอบ ตกลงจะเป็นแฟนกับเฮียไหม เวลาที่สบตากับเขา หัวใจของฉันมันว้าวุ่นไปหมด ไม่รู้เลยว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไร ฉันชอบที่มีเฮียน่านคอยปกป้องดูแล ชอบที่เขาคอยเอาใจสารพัด ชอบที่เขาให้ความสำคัญกับฉัน แต่ทั้งหมดมันอาจจะเป็นเพราะฉันนับถือเขา ในฐานะพี่ชายที่ใจดีคนหนึ่งก็ได้ ฝันไม่รู้ค่ะ เขาขมวดคิ้วหมุ่น ไม่รู้อะไร ไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไงกับเฮีย ฝันชอบเฮียน่าน แต่ไม่รู้ว่าชอบแบบไหน ทั้งที่เขินแทบตาย แต่ฉันก็กลั้นใจพูดออกไป งั้นคงไม่ยาก สายตาของเขาทอประกายขึ้น อยากรู้ไหมว่าทำยังไงถึงจะรู้ว่าฝันรู้สึกยังไงกับเฮีย อยากรู้ไหมว่าทำยังไงถึงจะรู้ว่าฝันรู้สึกยังไงกับเฮีย ทำยังไงคะ ทำไมรู้สึกว่าไม่ควรถามคำถามนี้ออกไปเลยนะ ทำแบบนี้ไง พูดจบก็กดริมฝีปากลงมาที่ปากของฉันอีกครั้ง ถึงจะแค่เป็นการใช้ปากแตะปากเฉยๆ แต่ฉันก็อายสะท้านจนหายใจติดขัด รู้สึกมวนในช่องท้อง ล่องลอยไปไกลแสนไกล ฉันยังคงได้ยินเสียงเพลงจากหูฟังที่ยังเล่นอยู่ โอ้ดาวเอ๋ยใหญ่เลยไม่รู้มีใครที่เขาห่วง โอ้ลมเอ๋ยทำไมต้องห่วงมาจางห่างหาย ปล่อยให้ทนจนใจจะท้อใจคอจะทิ้งไป เจ้าจะรู้จะเห็นบ้างไหมใจคนที่รอ ใจคอพระพล เฮียน่านค่อยๆผละริมฝีปากออกไป แล้วเหลือระยะห่างไว้เพียงกระดาษกั้น รู้ยังว่าคิดยังไงกับเฮีย ยามที่เขาถาม ลมอุ่นๆจึงเป่ารดลงมาที่ริมฝีปากฉัน ฝันขอเวลาหน่อยได้ไหมคะ อย่าเพิ่งใจร้อนได้ไหม ฉันไม่เคยมีความรักมาก่อน เรื่องแบบนี้มันตัดสินใจได้ง่ายๆที่ไหน ได้ แต่อย่านานล่ะ ฝันยิ่งต้องไปอยู่ไกลจากเฮีย แบบนี้เฮียไม่สบายใจเลย แต่เฮียอยากให้ฝันรู้ไว้ ว่าไม่ว่ายังไง เฮียก็ยังชอบฝัน และอยากเป็นแฟนของฝัน ถึงเฮียจะไม่ค่อยชอบใจ แต่ไม่ว่าจะนานแค่ไหน เฮียก็จะรอฝันนะ จะรออยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนทั้งนั้น ทั้งคำพูดและสายตาออดอ้อนของเขา มันทำให้ฉันหลุดหัวเราะออกมา ไม่อยากก็รู้ว่าผู้ชายอกสามศอกจะขี้อ้อนเป็นกับเขาด้วย อย่ามาหัวเราะนะ เฮียจริงจัง เห็นเขาจริงจังฉันจึงรีบหุบปากฉับ ก่อนจะเอ่ยความในใจออกไปบ้าง ขอบคุณนะคะเฮียน่าน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลย ถ้าจะให้ฉันพูดอะไรสักอย่างกับเขาตอนนี้ ฉันก็นึกออกแค่คำนี้แหละ ไม่ต้องขอบคุณหรอก ที่ทำไปเพราะหวังผลประโยชน์ทั้งนั้น เฮียน่าน ฉันทุบอกแกร่งไปหนึ่งที คนกำลังจะซึ้งมาพูดอะไรแบบนี้ได้ยังไง <laughs> เฮียน่านหัวเราะร่วน แต่เพราะเขาเป็นแบบนี้นี่แหละ ฉันถึงได้ชอบเขา ถึงจะอธิบายไม่ได้ว่าชอบแบบไหนก็ตาม เขาทั้งอบอุ่น ใจดี มีอารมณ์ขัน มันเป็นเรื่องยากมาก ที่จะห้ามไม่ให้หัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ไม่หวั่นไหว ให้กับความเป็นเขา ตอนที่ 36 บทที่ 31 อาการของคนหึง แม่จ้าฝันกลับมาแล้วจ้า เดินเข้าไปกอดและหอมแก้มแม่ฟอดใหญ่ มาแล้วเหรอลูกหิวไหม เดี๋ยวแม่ทำอะไรให้กิน ยังค่ะ เดี๋ยวฝันจะช่วยแม่ขายของก่อน ไม่เป็นไรลูก กลับมาจากเรียนเหนื่อยๆ เดี๋ยวแม่ทำเอง ฝันอยากช่วยแม่ค่ะ ตอนเช้าฝันได้ยินแม่คุยโทรศัพท์ว่าของจะมาส่งวันนี้ ของมาหรือยังจ๊ะ เดี๋ยวฝันจะช่วยจัดขึ้นชั้นให้ มาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วลูก แต่ว่า อะไรเหรอจ๊ะ คือว่ามีคนอาสาช่วยแม่จัดแล้ว ใครเหรอจ๊ะ เดินไปที่หลังร้านสิลูก ฝันน่าจะรู้จักเขาดี ทั้งคำพูดทั้งสายตาของแม่ที่มองมาดูแปลกๆยังไงชอบกล ฉันเดินมาที่โซนหลังร้านตามที่แม่บอก ก่อนจะเห็นผู้ชายตัวโตกำลังก้มๆเงยๆจัดของขึ้นชั้นอยู่ แต่พอเพ่งมองดูดีๆ ฉันก็เผลอร้องชื่อเขาออกมาลั่น เฮียน่าน เขาหันหลังกลับมาหาแล้วยิ้มแฉ่งให้ ไง ไปมหาลัยวันแรกสนุกไหม มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย แล้วเขามาทำอะไรอยู่ตรงนี้ เฮียน่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ ขับรถมาเมื่อยเป็นบ้า พูดแล้วบิดคอซ้ายทีขวาที โอ๊ย เขาไม่ได้หมายถึงแบบนั้นสักหน่อย ฝันไม่ได้หมายความแบบนั้นค่ะ ฉันอดไม่ได้ที่จะทำหน้ามุ่ยใส่ โอ้โอเฮียแค่หยอกเล่นนิดเดียวเอง ไม่ต้องเลยค่ะ ตกลงจะบอกได้หรือยังคะว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง มาตามหาหัวใจ จบประโยคนั้น ฉันก็ได้แต่อ้าปากพะงาบพะงาบงับลมกลางอากาศ หน้าร้อนเผาขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว เฮียน่าเหลือบมองดูแก้มฉันแล้วอมยิ้ม มาช่วยเฮียจัดของนี่มา ปวดหลังจะแย่อยู่แล้วเนี่ย คิดจะเปลี่ยนเรื่องก็เปลี่ยนแบบไม่ให้ทันตั้งตัวกันเลยนะ ฉันเดินหน้างอเข้าไปช่วยเขาจัดของขึ้นชั้น ไปเรียนวันแรกเป็นไงบ้าง ก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอกค่ะ คุยกับเพื่อนหรือเปล่า ถามอะไรของเขาเนี่ย ก็ต้องคุยสิคะ เพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาเหลือบหางตามามอง ก็ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายค่ะ ได้ยินคำตอบ มือที่จัดของอยู่ของเฮียน่านก็ชะงัก แล้วหันหน้ามามองฉันตรงๆ อย่าไปคบเลยเพื่อนผู้ชายน่ะ มันนิสัยไม่ดีหรอก เฮียรู้ได้ยังไงว่าเขานิสัยไม่ดี เฮียไม่รู้จักเขาสักหน่อย แค่มันเข้ามาคุยกับฝัน เฮียก็รู้แล้วว่ามันนิสัยไม่ดี ต่อไปนี้ถ้าไม่มีอะไรจำเป็นก็ไม่ต้องคุยกับพวกมันอีก เข้าใจที่เฮียพูดไหม ไม่เข้าใจค่ะ ฉันไม่เข้าใจจริงๆ เฮียน่านนี่แปลกคนจริง ขี้ตู่ว่าคนที่ตัวเองไม่เคยรู้จักมาก่อน ว่านิสัยไม่ดีได้ยังไง ทำไมไม่เข้าใจ เชื่อเฮียสิ อย่าไปยุ่งกับพวกมันอีก เฮียน่านช่วยอธิบายให้ฝันเข้าใจกว่านี้ได้ไหมคะ คิดว่าตัวเองเป็นคนรับฟังความคิดเห็นคนอื่นมากอยู่พอควร เพราะฉะนั้นถ้าเขามีเหตุผลที่พอเข้าใจได้ ฉันก็จะทำตาม เฮ้อ เฮียน่านถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ทำไมซื่อขนาดนี้วะ เขาพึมพำกับตัวเองและจ้องตาฉันนิ่ง ก่อนจะเอื้อนเอ่ยประโยคที่ทำให้ฉันไปต่อไม่เป็น เฮียหึง อยู่ๆฉันก็หายใจติดขัด เหมือนตรงนี้ไม่มีอากาศพอให้สองคนใช้หายใจ เฮียหึงฝัน ไม่อยากให้ผู้ชายหน้าไหนมาเข้าใกล้ทั้งนั้น ทีนี้เข้าใจหรือยัง ทำไมไม่ตอบล่ะ หรืออยากให้เฮียอธิบายมากกว่านี้ ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรแล้วทั้งนั้น แค่นี้ก็หัวใจจะวายอยู่แล้ว คนอะไรพูดเรื่องแบบนี้ออกมาได้แบบไม่อายอะไรเลย แสดงว่าฝันเข้าใจแล้ว ค่ะ ฝันเข้าใจแล้วค่ะ ฉันพูดโดยที่เบือนหน้าหนีออกจากเขา และแกล้งจับนู่นจับนี่มาขึ้นชั้น เพื่อปกปิดอาการประหม่า ดี รู้เอาไว้เลยว่าบนโลกนี้น่ะ เฮียคือผู้ชายที่ดีที่สุดแล้ว จะหลงตัวเองอะไรขนาดนั้นพ่อคุณ ฉันกลั้นหัวเราะแทบตาย เพราะสีหน้าเฮียน่าดูจริงจังมาก ผู้ชายคนอื่นน่ะ ไม่ต้องไปเหลียวมองเลย เทียบเฮียไม่ติดสักคน ตอนที่37บทที่32ขอเรียกว่าแม่ยายได้ไหมครับ ฝันเรียกพี่เขามากินข้าวสิลูกหลังจัดของขึ้นชั้นเสร็จได้สักพักแม่ที่เข้าครัวก็ยกอาหารหลากหลายชนิดออกมาวางบนโต๊ะ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับเฮียน่านเดินเข้าไปหาแม่แย่งเอาถ้วยแกงที่อยู่ในมือไปถือไว้เองแล้วเอ่ยถามไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวน้ากับฝันช่วยกันยกออกมาเองได้แต่ผมอยากช่วยครับให้ผมช่วยเถอะ จากนั้นแม่กับเฮียน่านก็แย่งกันทำหน้าที่เป็นพนักงานเสิร์ฟสุดท้ายแม่ก็เป็นฝ่ายยอมแพ้ให้กับความหัวดื้อของเฮียน่านแล้วไปนั่งรออยู่ที่โต๊ะ ฉันกับเฮียน่านจึงช่วยกันลำเลียงแกงหน้าตาน่ากินสารพัดอย่างออกมาจนครบ โอ้โหแกงอะไรบ้างครับเนี่ยน่ากินมากเลย เป็นแกงของทางเหนือจ้ะลองชิมดูสิ เฮียน่านตักแกงขึ้นมาชิมจนครบทุกถ้วยแล้วเอ่ยชมแม่ตาเป็นประกาย อร่อยทุกอย่างเลยครับอย่างกับอาหารที่ขายตามร้านแพงๆเลย ยอกันเกินไปแล้วจ้าแม่เขินกับคำชมของเฮียน่านจริงๆจนดูประหม่า รีบกินเถอะจ้ะตอนที่ร้อนๆยิ่งอร่อยนะครับผม รับคำแม่แล้วก็ลงมือกินข้าวอย่างอร็ดอร่อย เหมือนกับคนหิวโหยไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแต่ถึงอย่างนั้นเฮียน่านก็ไม่ลืมที่จะใส่ใจคนรอบข้างเขาตักแกงให้แม่กับฉันอยู่บ่อยๆแม่ดูจะเอ็นดูเฮียน่านมากแม่แอบมองดูเฮียน่านสลับกับฉันอยู่บ่อยๆแล้วก็อมยิ้มฝันกินข้าวเยอะๆสิ ฝันกินเยอะแล้วค่ะเฮียน่านนั่นแหละตักกับข้าวมาให้จนฝันกินไม่ทันแล้ว เอ้าคือเฮียอยากให้ฝันกินเยอะๆนี่ยิ่งตัวเล็กๆอยู่ ฝันไม่ได้อยากตัวใหญ่แบบเฮียนี่คะ คนด้านข้างชักสีหน้าใส่จนฉันต้องกลั้นขำความจริงฉันรู้ว่าเขาเป็นห่วงแต่ก็หมั่นไส้เลยอยากแกล้งแย่เฉย ขอบคุณคุณมากนะคะที่มาช่วยน้ากับฝันวันนี้ หลังเห็นว่าทั้งฉันแล้วก็เฮียน่านเริ่มอิ่มแล้วแม่ก็เอ่ย ไม่เป็นไรเลยครับเรียกผมว่าน่านเถอะครับหรือจะเรียกว่าลูกก็ได้อย่าเรียกคุณเลย เอางั้นเหรอจ๊ะงั้นก็ ขอบคุณมากนะลูกที่ช่วยน้าจัดของเข้าร้านตั้งแต่บ่ายไม่งั้นป่านนี้คงยังไม่เสร็จ เรื่องแค่นี้เองไม่ต้องขอบคุณหรอกครับว่าแต่ผมขอเรียกคุณน้าว่าแม่ได้ไหมครับจ้ะแม่ดูตกใจนิดหน่อยแต่ก็ตอบตกลงเอาได้สิจ๊ะฉันเริ่มลนลานอยู่ไม่เป็นสุขเพราะเริ่มได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งเฮียน่านคงไม่ได้กำลังคิดจะพูดอะไรแปลกๆหรอกใช่ไหม ขอบคุณครับคุณแม่ นี่แม่ฝัน อยู่ๆจะมาขี้ตู่แบบนี้ได้ยังไงฉันรู้สึกแปลกๆกับสรรพนามที่เฮียน่านเรียกแม่ เพราะมันเหมือนเขาเป็นลูกชายของแม่อีกคนหรือไม่ก็อาจจะหมายถึงว่าเขาเป็น อย่าคิดไปไกลขนาดนั้นสิฝัน ฝันไม่ให้เรียกนี่แม่ฝันเฮียน่านอย่ามาแย่งแม่ฝันนะ ฉันบอกหน้าง้ำเฮียน่านหันมามองฉันแล้วกลั้นขำ <laughs> ถ้าจะห่วงแม่ขนาดนี้เฮียไม่เรียกว่าแม่แล้วก็ได้ งั้นเปลี่ยนใหม่เป็น แม่ยายผมขอเรียกแม่ยายได้ไหมครับพรวด แม่ถึงขั้นสำลักน้ำที่กำลังยกขึ้นมาดื่มส่วนฉันก็รีบก้มหน้างุดอับอายจนอยากมุดดินหนีให้รู้แลรู้รอดอะไรนะจ๊ะคุณแม่ยายทำกับข้าวอร่อยมากผมขอฝากเนื้อฝากตัวมากินข้าวด้วยบ่อยๆนะครับเฮียน่านพูดพร้อมกับยื่นกระดาษทิชชู่ให้แม่ที่มีหน้าตาเลิ่กลั่กไม่ต่างจากฉัน ผมชอบกับข้าวที่แม่ยายทำชอบบรรยากาศที่จังหวัดนี้แล้วก็ หันมามองฉันที่หน้าร้อนเผาไม่ต้องเห็นก็รู้ว่ามันต้องแดงก่ำอย่างไม่ต้องสงสัย ชอบโอ๊ย ฉันยื่นมือไปหยิกสีข้างเขาอย่ามาพูดอะไรบ้าๆตรงนี้นะไอ้คนเจ้าเล่ห์แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่หยุดเหมือนเขาจะชอบใจใหญ่ที่แกล้งฉันได้แบบนี้ชอบทุกอย่างเลยครับผมชอบทุกอย่างที่นี่เลยผมขอฝากตัวเป็นลูกเขยเอ้ยเป็นลูกค้าด้วยนะครับคุณแม่ยายเอ้ยคุณแม่ค้า ตอนที่38บทที่33คำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ เน่ชะนีน้อยคราวหน้าคราวหลังอย่าหลงวิ่งซนเป็นลิงอีกนะลำบากกระเทยต้องแบกมาส่งถึงบ้านเนี่ย ชินเพื่อนชายใจสาวผู้มีชื่อในวงการว่าชินนี่บ่นกระปอดกระแปดในขณะที่แบกฉันอยู่บนหลังเพื่อมาส่งบ้านเพราะวันนี้นำเสนอโปรเจกต์ที่ยากมหาโหดผ่านหลังเลิกเรียนฉันเลยวิ่งกระโดดโลดเต้นออกมาจนหกล้มขาพลิกไม่เป็นท่า <laughs> หัวเราะอะไรยะนี่ก็ปล่อยลงตรงนี้หรอก ชินเหวี่ยงขึ้นกว่าเดิมโอ้โอฝันแค่หยอกเล่นเองชินทำเสียงจิจ๊ะในลำคอแต่ถึงอย่างนั้นก็แบกฉันพาไปส่งจนถึงร้านอ้าวฝันเป็นอะไรหรือเปล่าลูก แม่วิ่งหน้าตื่นออกมาแล้วรีบเปิดประตูให้ ชินย่อตัวลงฉันจึงค่อยๆลงจากแผ่นหลังของเขาหกล้มขาพลิกนะครับ ชินเป็นคนตอบแทนแม่เดินเข้ามาช่วยประคองฉันและลูบเนื้อลูบตัวตายจริงเป็นอะไรมากไหมลูกไปหาหมอไหม ไม่เป็นไรจ้ะแม่เดี๋ยวเอาน้ำแข็งประคบก็หายแล้วล่ะ ฝัน เฮียน่านที่ชอบมาหาฉันบ่อยๆทุกครั้งที่มีเวลาว่างวิ่งออกมาจากหลังร้านเขามองฉันสลับกับชินแล้วนั่งคุกเข่าลงตรงหน้า จากนั้นก็จับข้อเท้าฉันไปดูโดยไม่ได้สนใจเลยว่าแม่กับชินจะอยู่ที่นี่ด้วยฉันอายจนต้องก้าวถอยหลังหนี ฝันไม่เป็นไรค่ะเฮีย ไม่เป็นอะไรแต่มีคนแบกมาส่งถึงบ้านเนี่ยนะเขาพูดโดยไม่มองหน้าฉันแล้วตามมาจับข้อเท้าไปสำรวจต่อ น้ำเสียงที่เขาใช้เมื่อกี้ฟังดูน่ากลัวจนฉันขนลุกเกลียว เฮียน่านลุกขึ้นยืนเต็มความสูงแล้วช้อนตัวฉันขึ้นอุ้ม ว้ายเฮียน่านปล่อยฝันลงค่ะฉันดิ้นไปมาอยู่ในวงแขนแกร่งอย่าดิ้นเดี๋ยวก็เจ็บตัวเพิ่มหรอก เฮียก็ปล่อยฝันลงสิปล่อยนะ แม่ยายครับเดี๋ยวผมพาฝันเข้าไปรักษาที่หลังร้านนะครับเฮียน่านไม่สนใจคำประท้วงจากฉันเลยสักนิดหนำซ้ำยังหันไปพูดกับแม่เหมือนไม่ได้ยินในสิ่งที่ฉันพูดส่วนคุณเฮียน่านตวัดสายตาไปทางชินจนชินสะดุ้งหยงแต่ก็ยังแอ๊บแมนเอาไว้ได้อยู่ ขอบคุณมากนะครับที่พาฝันมาส่ง ตอนนี้หมดหน้าที่ของคุณแล้ว เชิญกลับได้เลยครับ ไม่รอส่งนะครับ สวัสดีครับ ทันทีที่พูดจบ ก็หันหลังเดินอุ้มฉันเข้าไปหลังร้าน โดยไม่รอฟังคำร่ำลาจากชินสักคำ ผู้ชายบ้าอะไร เอาแต่ใจตัวเองที่สุด เฮียน่านปล่อยฝันได้แล้วค่ะ เขาวางฉันให้นั่งลงที่เก้าอี้ จากนั้นก็เดินกลับไปกลับมา ไม่นานก็เดินมานั่งคุกเข่าลงตรงหน้า พร้อมกับห่อผ้าน้ำแข็งในมือ เขาจับข้อเท้าฉันไปแล้ว เอาห่อผ้าลงมาทาบทับบริเวณที่ฉันเจ็บตรงจุดพอดีเป๊ะ ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็เกิด dead air ขึ้น ฉันกับเขาไม่มีใครพูดอะไรทั้งนั้น ดูจากสีหน้าแล้วเฮียน่านต้องโกรธอะไรบางอย่างอยู่แน่ ฉันจึงเลือกที่จะเงียบ เขาเองก็เอาแต่นั่งประคบน้ำแข็งที่ข้อเท้าให้ฉัน โดยที่ไม่พูดจาสักคำ ติ้ง เมื่อเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ดังขึ้น ฉันก็รีบหยิบออกมาเปิดอ่านทันที เพราะกำลังทำตัวไม่ถูกกับบรรยากาศตอนนี้อยู่ ชิน ชะนีน้อย แกรีบเคลียร์เรื่องแกกับฉันให้พ่อสุดหล่อคนนั้นฟังเลยนะ หมายความว่ายังไงเหรอชิน โอ้ยชะนีซื่อบื้อ สุดหล่อคนนั้นก็หึงแกค่ะ รีบเคลียร์ด่วน ก่อนที่ฉันจะโดนกระทืบตาย แล้วแกก็จะโดนผู้ทิ้ง ฉันกลืนน้ำลายลงคอ แล้วลอบมองเฮียน่าน นี่เฮียน่านโกรธฉันเรื่องนี้เองเหรอ หน้าฉันร้อนเผาขึ้นมาเมื่อนึกขึ้นได้ ว่าตอนนี้เฮียน่านกำลังตามจีบตัวเองอยู่ ไม่รู้ว่าเขาเอาเวลาว่างมากมายแบบนี้มาจากไหน แต่เขามาหาฉันบ่อยมาก มาช่วยแม่ขายของ ช่วยแม่ดูแลร้าน จนคนแถวนี้คิดว่าเขาเป็นเด็กพาร์ทไทม์ของที่ร้านไปแล้ว คุยกับใครอยู่ คะ ฉันสะดุ้งหยง เพราะอยู่ๆเฮียน่านก็มองโทรศัพท์ในมือฉัน แล้วถามเสียงเย็น คุยกับชินค่ะ ชินไหน ขมวดคิ้วมุ่น ชินคนที่มาส่งฝันเมื่อกี้ ได้ยินคำตอบก็จ้องหน้าฉันเขม็ง กล้ามากที่พูดถึงผู้ชายคนอื่นต่อหน้าเฮีย พูดถึงผู้ชายคนอื่นที่ไหนไม่ใช่สักหน่อย เขาเงียบรอให้ฉันอธิบายต่อ สายตาที่ใช้มองมา ทำให้หัวใจของฉันสั่นไหวไปหมด ชินเขาเป็นเพื่อนชายใจสาวของฝันค่ะ เฮียน่านเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งแล้วทวนประโยค เพื่อนชายใจสาว ใช่ค่ะเฮียน่านไม่ต้องคิดมากนะ แน่ใจ แน่สิคะ ฉันฉีกยิ้มหวานให้ แต่แล้วก็หุบยิ้มแทบไม่ทัน เมื่อโดนเฮียน่านสวนกลับ ด้วยประโยคคำถามที่ไม่คาดคิด แล้วทำไมเฮียต้องคิดมาก คะก็ เสร็จแล้วไม่รอฟังฉันพูด เฮียน่านก็เอาห่อผ้าออกจากข้อเท้าและลุกขึ้นยืน จากนั้นก็ทำท่าเหมือนจะเดินหนีฉันไป เดี๋ยวค่ะ ฉันผุดลุกขึ้น จับแขนเขาเอาไว้แทบจะไม่ทัน เฮียจะไปไหน จะออกไปลาแม่ เฮียจะกลับแล้ว จะกลับแล้วเหรอคะ ทำไมไม่รอกินข้าวก่อนล่ะ ทุกครั้งที่มา เขาจะรอกินข้าวด้วย แล้วค่อยกลับนี่นา วันนี้เฮียไม่มีอารมณ์กิน เขาตอบหน้าตาย เฮียน่านโกรธฝันเหรอคะ เรื่องชิงก็อธิบายไปแล้วนี่งั้นเขาโกรธฉันเรื่องอะไรอีกล่ะ เฮียน่านโกรธฝันใช่ไหมคะโกรธเรื่องอะไรคะบอกฝันมาสิ เฮียน่านมองหน้าฉันแล้วถอนหายใจออกมาไม่ต้องมาอ้อน อ้อนอะไรไม่ได้อ้อนสักหน่อย ก็เฮียน่านไม่ยอมบอกฝันนี่คะว่าเฮียโกรธฝันเรื่องอะไร คิดเอาเองสิ พูดจบก็จับมือฉันออกจากแขนตัวเองแล้วกลับหลังหันเดินออกไปฉันรีบเดินกระเพกกระเพกไปจนทันแล้วตวัดแขนสองข้างไปกอดรัดเขาเอาไว้แน่นจากทางด้านหลัง เฮียน่านหยุดชะงักแล้วหันหน้ามามองฉันที่เกาะเขาเป็นลูกลิงอยู่ข้างหลัง ฝันไม่ให้กลับค่ะเฮียต้องบอกมาก่อนว่าเฮียโกรธฝันเรื่องอะไร เรื่องที่เฮียเคยถามแต่ยังไม่ได้คำตอบ ฉันพยายามเค้นสมองคิดตาม เราเป็นแฟนกันไหม หรือว่าเขาจะหมายถึงคำถามนี้ที่เขาถามมาหลายเดือนแล้วแต่ฉันก็ยังไม่ยอมบอกคำตอบเขาสักที จริงๆฉันตัดสินใจได้นานแล้วแต่ก็เขินเกินกว่าจะพูดออกไป ตอนนี้คงถึงเวลาแล้วสินะ ฉันเอียงหน้าซบลงกับแผ่นหลังกว้างแล้วพูดเสียงอุบอิบอยู่ในลำคอ ตกลงค่ะ อะไรนะ ฝันบอกว่าตกลงค่ะ จะมาหูไม่ดีอะไรเอาวันนี้เนี่ยคนยิ่งเขินๆอยู่ เฮียน่านหมุนตัวกลับมาเผชิญหน้ากับฉันตรงๆแล้วมองมาด้วยสายตาอ่อนโยนตกลงเรื่องอะไร ก็เรื่องที่เฮียถามไง เรื่องอะไร เฮียน่าน ฉันทุบอกแกร่งไปหนึ่งทีข้อหากลั่นแกล้งกันรู้อยู่แก่ใจว่าฉันกำลังพูดถึงอะไรแต่ก็เอาแต่แกล้งกันอยู่นั่นแหละเอ้าก็เฮียไม่รู้นี่ว่าฝันพูดเรื่องอะไรพูดออกมาให้ชัดๆสิว่ากำลังอุ๊บ ไม่รู้อะไรดลใจให้ฉันเขย่งปลายเท้าขึ้นแล้วใช้ริมฝีปากของตัวเองประกบไปที่ริมฝีปากของเฮียน่าน ก็ใครใช้ให้เขาพูดไม่หยุดล่ะ ฉันค่อยๆผละริมฝีปากออกมาแล้วเปิดเปลือกตาขึ้นก่อนจะเห็นเฮียน่านมองหน้าฉันนิ่งเหมือนนักมวยโดนน็อกเอาท์เขาหายใจแรงมากแรงจนฉันได้ยินอย่างแจ่มชัดเฮียน่านคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกชื่อเขาไปทำไม ขออีกทีได้ไหม เมื่อสติกลับคืนมาสายตาของเฮียน่านที่มองมาก็ดูทอประกายเหมือนกับแสงดาวบนท้องฟ้า อะไรคะก็ทำแบบเมื่อกี้อีกทีได้ไหมถึงจะเขินอายจนแทบละลายแต่ฉันก็ฝืนใจสบตาเขา ถ้าทำแล้วฝันจะได้อะไร ได้เป็นแฟนเฮียไงทันทีที่เขาพูดจบฉันก็เขย่งตัวขึ้นไปจุ๊บที่ริมฝีปากของเขาอย่างรวดเร็วแล้วจะรีบถอยออกแต่เฮียน่านยกมือขึ้นมาจับท้ายทอยของฉันเอาไว้เพื่อกักกันไม่ให้ถอยห่างน่ารักจังแฟนใครเนี่ย พูดทั้งที่ริมฝีปากเรายังแนบชิดเฮียน่านยิ้มละมุนให้ฉันด้วยริมฝีปากที่ยังคงแตะกันอยู่ส่วนฉันเอง ก็เผลอยกยิ้มต่อออกมาให้เขาโดยที่ไม่รู้ตัว ตอนที่39ตอนจบฉันจะเติบโตขึ้นด้วยการดูแลจากคุณ สวยละสิ ผู้ชายตัวโตที่ปั่นจักรยานให้ฉันนั่งซ้อนท้าย หันหน้ามาถามยิ้มยิ้ม สวยมากเลยค่ะ ฉันแกล้งปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับความจริงออกไป วิวของทุ่งดอกไม้ที่อยู่บริเวณรอบตัวเราตอนนี้ สวยอย่างกับดินแดงในโลกนิยายก็ไม่ปาน เฮียน่านคะปั่นดีๆสิ ฉันทักท้วงขึ้น เมื่อเฮียน่านเริ่มปั่นจักรยานปาดไปทางซ้ายทีขวาที จนฉันต้องจับเบาะเอาไว้แน่นกว่าเดิม ปกติเฮียชอบปั่นแบบนี้ ฝันมีปัญหาอะไร เว้ยเฮียน่าน ฉันร้องออกมาลั่น นอกจากเขาจะปั่นปาดไปมาแล้ว เขายังเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า จนเหมือนจักรยานกำลังจะล้ม และฉันก็หัวสั่นหัวคลอนจะตกจากจักรยาน ฉันเลยเปลี่ยนจากเกาะบนรถไปเป็นจับชายเสื้อของเฮียน่านเอาไว้แทน เพื่อให้ตัวเองนั่งได้มั่นคงขึ้น เฮียน่านหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้ากลัวก็กอดเอวเฮียไว้แน่นๆสิ เฮียน่านฝันไม่เล่นนะ ฉันเริ่มงอแง เมื่อเขายังคงปั่นจักรยานเหมือนอยากให้มันล้มไม่หยุด ก็บอกแล้วไงว่าถ้ากลัวก็ให้กอดเอวเฮียไว้ ไอ้คนเจ้าเล่ห์เว้อ เมื่อจักรยานที่ส่ายไปมาด้วยความเร็วสูงทำท่าเหมือนจะล้มขึ้นมาจริงๆ ฉันก็ตวัดสองแขนไปกอดเอวเฮียน่านเอาไว้แน่น แล้วหลับตาปี ไม่ต้องกลัว เฮียไม่ปล่อยให้ฝันเจ็บตัวหรอกน่า เฮียน่านลดความเร็วลง แล้วยื่นมือข้างหนึ่งมาตบที่หลังมือฉันเบาๆอย่างปลอบขวัญ เฮียน่านชอบแกล้งฝัน ฉันพูดเสียงอู้อี้ เพราะซบหน้าลงกับแผ่นหลังกว้าง คนขี้แกล้ง รู้หรอกนะว่าจะหลอกให้เขากอดน่ะ ก็แฟนน่ารักเลยอยากตะปบให้หายคันไม้คันมือไง พูดจบก็หัวเราะร่วน ไอ้คนบ้า ฝันเป็นคนไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ ฉันเริ่มร้อนเผาขึ้นมาที่ใบหน้า เมื่อมือที่กอดเอวเฮียน่านอยู่ไปคลำโดนซิกแพคเป็นลอนๆเข้า ซิกแพคมันเป็นแบบนี้เองเหรอ แม้ใจจะห้ามไม่ให้ตัวเองทำอะไรบ้าๆ แต่มือเจ้ากรรมมาดันเอาแต่ลูบๆคลำๆอยู่ที่ซิกแพคของเขาไม่หยุด ผู้ชายอะไรหน้าตาก็หล่อเหลา แถมหุ่นยังล่ำอีก อย่าซนสิเด็กดี อย่าซนสิเด็กดี น้ำเสียงกลั้วหัวเราะของเขาทำให้มือฉันหยุดชะงัก อยากจะบ้าตาย นี่แกทำอะไรลงไปเนี่ยฝัน ฉันเม้มริมฝีปากแน่น เพื่อห้ามไม่ให้ตัวเองส่งเสียงกรี๊ด เพราะการกระทำหลุดโลกนั่น จับได้แต่ไม่ใช่ตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้ เปล่าสักหน่อย ฝันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ไม่ได้ทำอะไร เมื่อกี้เฮียนึกว่าจะโดนจับกินแล้วนะ น้ำเสียงล้อเลียนของเฮียน่าน ยิ่งทำให้ฉันเขินหนัก จนเผลอจิกเล็บลงไปบนหน้าท้อง ที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อหนักแน่น เฮียน่านจึงยื่นมือมาตบที่หลังมือฉันเบาๆอีกครา ไว้อยู่กันแค่สองคนแล้วเฮียให้จับ เดี๋ยวให้จับทั้งตัวเลย หลังพาฉันปั่นจักรยานชมวิวเสร็จ เราก็มาปูเสื่อนั่งปิกนิกกันอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ สายลมแผ่วๆที่พัดมา และกลิ่นหอมของดอกไม้นานาชนิดทำให้ฉันเคลิ้มจนเกือบจะหลับ มานี่มา เฮียน่านดันศีรษะฉัน ให้เอนไปซบลงที่ไหล่ของตัวเอง แล้วใช้แขนแกร่งทั้งสองข้าง โอบกอดฉันเอาไว้พร้อมกับโยกตัวไปมา เหมือนกำลังกล่อมเด็กนอน เฮียน่านคะ คะ ทำไมเฮียน่านถึงรับฝันเข้าทำงานคะ ตอนนั้นเฮียจำฝันไม่ได้หรอ พอนึกขึ้นได้ฉันก็ถามเรื่องที่ค้างคาใจตัวเองอยู่ จำได้สิใครจะจำผู้หญิงที่ไปขโมยขนมเด็กกินไม่ได้ เฮียน่านฉันเรียกชื่อเขาเสียงยานคางอย่ามาล้อกันนะตอนนั้นฉันไม่ได้ขโมยสักหน่อยแต่เขาเข้าใจผิดต่างหาก แล้วทำไมเฮียถึงยังรับฝันเข้าทำงานนะคะ เฮียชอบให้โอกาสคนโดยเฉพาะเด็กกะโหลกกะลาแบบนี้ เฮียน่าน ถึงจะถลึงตาใส่เขาเพราะโกรธที่โดนแซวแต่ในใจฉันกลับยิ้มเพราะรู้สึกว่าตัวเองเลือกรักคนไม่ผิด เขาเป็นคนดีฉันรู้และนั่นก็คือเหตุผลที่ฉันรักเขาและมีเขาเป็นแบบอย่าง ขอบคุณเฮียน่านมากนะคะสำหรับทุกอย่างเลย ฉันยื่นสองแขนขึ้นไปกอดรอบต้นคอแกร่งแล้วเงยหน้าสบตาเขา โตขึ้นฝันอยากเป็นแบบเฮียน่านอยากช่วยเหลือเป็นกำลังใจเป็นเสียงหัวเราะให้คนอื่นฝันจะโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแบบเฮียน่านให้ได้ค่ะ ตลอดช่วงเวลาที่ฉันได้ใช้ชีวิตมาฉันได้พบเจอกับผู้ใหญ่มาหลากหลายรูปแบบในขณะที่ตัวเองยังคงเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยที่คิดตัดสินใจหรือช่วยเหลืออะไรตัวเองแทบไม่ได้ ฉันคิดว่าคงอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปไม่ไหวถ้าไม่ได้เจอผู้ใหญ่แบบเฮียน่าน มันจึงทำให้ฉันได้ตระหนักรู้ว่าการที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาเป็นยังไงนั้นการอบรมเลี้ยงดูและการดูแลเอาใจใส่จากผู้ใหญ่เป็นสิ่งที่สำคัญขนาดไหน ฉันถึงอยากโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีหัวใจอ่อนโยนได้เป็นส่วนเล็กๆในการช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกับที่เฮียน่านเป็น เฮียน่านจับปอยผมที่ปลิวมาติดตรงข้างแก้มฉันไปทัดไว้ที่ใบหูให้เขามองมาด้วยสายตาอ่อนโยนและกดจูบลงมาที่กลางหน้าผากเด็กดีของเฮีย เฮียน่านเลื่อนริมฝีปากลงมาจูบที่เปลือกตาของฉันทั้งสองข้างเลื่อนลงมาที่ปลายจมูกหอมแก้มฉันฟอดใหญ่แล้วกดจูบลงมาที่ริมฝีปากของฉันเขาค่อยๆดูดเม้มที่ริมฝีปากบนแล้วเปลี่ยนมาที่ริมฝีปากล่างรสจูบแสนหอมหวานที่เขามอบให้ทำให้ฉันเคลิบเคลิ้มจนไม่รู้ตัว ว่าเราจูบกันอย่างดูดดื่มนานแค่ไหน เฮียน่านใช้ฟันขบที่ริมฝีปากล่างของฉันเบาๆก่อนจะค่อยๆผละออกไปอย่างอ้อยอิงเขาถอยออกไปเพียงระยะแผ่นกระดาษกั้นแล้วใช้ปลายจมูกคมสันถูไปมากับปลายจมูกของฉัน ถ้าอยากโตไปเป็นผู้ใหญ่แบบเฮียก็ต้องอยู่เป็นเมียเฮียไปตลอดชีวิตนะ เฮียน่านฉันเผลอทุบอกแกร่งไปเบาๆแล้วก้มหน้าหลีกเลี่ยงสายตาลุ่มลึกคู่นั้น ใบหน้าที่ร้อนเผาอยู่แล้วยิ่งร้อนขึ้นไปอีกเขินเหรอ ถามอะไรไม่เข้าท่ามันก็ต้องเขินอยู่แล้วสิ เฮียน่านเชยคางฉันให้เงยหน้าขึ้นแล้วมองสำรวจฉันไปทั่วใบหน้า หน้าแดงหมดแล้วเขาพูดยิ้มยิ้มเราสบตากันเหมือนอยู่ในโลกของความฝัน สายตาทอประกายดูอบอุ่นคู่นั้นทำให้ฉันอยากเบือนหน้าหนีแต่ก็ทำไม่ได้เพราะเหมือนโดนมนต์สะกดจากเขาไม่ให้หนีไปไหนได้ เด็กดีของเฮีย เฮียเชื่อว่าฝันต้องทำได้ ฝันจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีอย่างที่ตั้งใจไว้ และจะเป็นได้ดีกว่าเฮียด้วย เฮียจะคอยดูแลปกป้องฝันไปตลอดชีวิต ให้ฝันทำมันได้สำเร็จ เฮียสัญญา ฝันเชื่อเฮียนะ ฉันจะเติบโตขึ้นด้วยการได้รับการดูแลและปกป้องจากเขา ฉันจะเติบโตขึ้นด้วยการได้รับการทนุถนอมจากแขนแกร่ง ที่โอบกอดฉันเอาไว้ในขณะนี้ ฉันยิ้มตอบรอยยิ้มละมุนที่เขาส่งมาให้ แล้วขานรับออกไปด้วยหัวใจ ค่ะ ฝันเชื่อเฮียน่าน จบบริบูรณ์
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมึกอิ้ง และฝากกดลิงก์ไปให้กำลังใจนักเขียนด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณค่ะ